อันนี้คือเกม Fantasy Life i นะจ๊ะ ผมเปิดก่อน โอ้ใช้ได้ละ มีภาษาไทยบ่นี่ เกมนี้ก็ โอ้ไม่มีภาษาไทยจ้ะ 2,000 กว่าบาท ไม่เป็นไร เราจะซื้อ นี่เล่นผ่านเครื่อง Steam นะจ๊ะ โอเค เราไปได้เลย นี่มาแล้ว อุ้ยได้เล่นแล้วจ้า เครื่องนี้จริงๆแล้วมันเคยเล่นได้บนเครื่อง 3DS นะ แล้วก็เอามาเล่นบนเครื่องนี้จ้า โอเค อะไรอะอ๋อ เอาแค่นี้พอ Nintendo Switch เพิ่งเปิดนะเกมนี้ เราก็จัดไป อย่าให้เสีย นี่คือเกมแรกเลยนะที่เราซื้อของเท อ่ะโอเคเราสร้างตัวเลยแล้วกัน <sighs> นี่ชื่ออย่างดี ผมก็เล่นไม่นานหรอกผมก็เล่นแป๊บเดียวผมก็เบื่อผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นเกม เหมือนเป็นเกม น่ารักไปอีกแบบโอเค Let's go โอเค อุ้ยมีชื่อฉันด้วย เขาบอกว่าเกมนี้มันฮิตมากเลยนะผมเห็นแล้วก็เดี๋ยวลองกดมาเล่นดู เราข้ามเลยแล้วกัน นี่กดจาก Steam นะ Steam ก็ 2,000 กว่าบาท แต่ดูจากสภาพแล้วผมก็เล่นคงไม่เล่นไม่นานอะ อะไรอะ โอเคแล้วอยู่บนเรือเนี่ย โอ้ ต้องไปคุยต้องไปเดินตาม puzzle นะ โอเค แล้วเขาให้เราไปไหนต่อ คือ คือต้องไปทำความรู้จักกับคนบนเรือปะเนี่ย ครบแล้วปะ แล้วก็ไปหาคนนี้ ก็คือดูตาม puzzle นะครับ อะไรอะ อ๋อ เฮ้ยแต่ภาพมันสวยนะ ผมว่าภาพมันสวยกว่าใน Nintendo Switch นะเนี่ย Nintendo Switch ผมว่าภาพน่าจะ drop กว่านี้นะ ข้ามเลยแล้วกัน เฮ้ยเกมมันน่ารักดีนะ พูดถึง แต่ต้องใช้เวลาเล่นอ่ะ พอดีวันนี้ลูกผมไม่อยู่ ก็เลยมาลอง ลูกผมออกไปเล่นข้างนอก ก็เลย ลองมาเล่นสักตาหนึ่งไม่เป็นไร อะไรวะนี่ กดข้ามอย่างเดียวเลย โอ้โห ตกมาจากเรือแล้วเหรอ โอเค อะไรเนี่ย นี่คือเมืองของเราแล้วเนี่ย โอเค โอเค เพราะเรามีเพื่อนหนึ่งตัวนะจ๊ะ มันก็น่ารักดีอ่ะ เฮ้ย ทำไปเล่นไป โอ้นี่น่าจะเป็นแก๊งชาวแก๊งเหมือนกับใน 3DS แล้วเขาก็จะให้เราสู้ โอ้โอ้ เหมือนใน 3DS เลย เกมเนี้ย ผมเคยเล่นใน 3DS นะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมเปิดใน 3DS ให้ดู
Oh, I know.
มันสอนเราต่อสู้ โอ้มีของ โอเค เก็ตละ เหมือนกับใน 3DS เลย 3DS ก็อย่างนี้เลย เกมนี้เกมเถื่อนยังไม่มีนะจ๊ะ เพราะเกมมันเพิ่งเปิด โอเค เป็นการใส่เลือดนะจ๊ะ ใช้งานได้เลย ของอ่ะเก็บของเดี๋ยวรออะไร มีหีบด้วย มันอารมณ์เหมือน จะบอกไงดี เกมมัน ปุ๊บ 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 อารมณ์เหมือนประมาณ Animal Crossing แต่ไม่ใช่ Animal Crossing คล้ายๆอารมณ์ Animal Crossing สังเกตดู ปุ๊บ ปุ๊บ มันต้องกระโดดขึ้นนี้ ปุ๊บ แล้วคุณเธอ เฮ้ย มันไต่ไม่ได้เหรอ <laughs> เห็นไหมเป็นการ เอ้า อันนี้ไต่ได้ คือต้องเดินใช่ไหม เนี่ยมันมีหีบอะแต่คือประเด็นคือ ไปไม่ได้ อันนี้ไปไหนอ๋อ บวกบวกบวก บวกบวกบวกดิบวกบวกมันดิ มาดิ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 ประเทศไทยใครก็ได้มาเดี๋ยว level up เลย คือเราต้องเวล3ใช่ไหมถึงเราจะตกปลาได้มันเป็นแบบ คล้ายๆ Animal Crossing แต่ก็ไม่ใช่ Animal Crossing Animal Crossing มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เอาโอเค มันสอนอะไรเราต่อวะ โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้ว มันก็เหมาะสำหรับอยู่ในเครื่องสวิตแหละแต่ว่าสวิตออกทีหลัง เกมนี้จะออกหลังสวิต เราต้องไปดูตรงบน เพลินอยู่นะผ่านไปเล่นไปผมนั่งเล่นอยู่แป๊บเดียวจะ10 นาทีแล้วเหรอเนี่ย โอเค วันแรกว่าจะนั่งว่าจะไปอาบน้ำสักหน่อยเลยว่าเห็นมันสัก10 นาทีก็เลยว่าช่างมันแป๊บนึง ขึ้นไปไหนในหัวหน้าแก๊งหัวหน้าเผ่า ฉันต้องขึ้นไปข้างบนโอเค อ๋อนี่น่าจะเป็นหัวหน้าเผ่าแน่ๆเลยเหมือนกันใน 3DS โอเค
Oh, what gives?
โอเคไม่ต้องคุยอะไรมากมายมึงไปรีบไปเถอะ โอเคเข้าข้างในมีอะไรข้างใน มีห้องนอนนี่น่าเป็นคนขายของแน่ๆเลย
I'm so.
ลองดูสิ
Course.
โอเค อ๋อนั่นไงกูว่าแล้ว เรื่องจริงอีขายของ ลองตีอาวุธดิ โอเค นี่ไงคนขายของจริงด้วย เราก็จะได้ อะไรมา โอเคขอบใจนะเยป้าตาเดียวตั้งแต่ภาคที่แล้วก็เยป้าตาเดียวปะ โอเค อันนี้อะไรอะ Pocket Packet โอเค New Packet โอเคไปพอ ไปได้ไปต่อได้แล้วนะไม่รอแล้วนะคุณป้าลาก่อน ผมก็มีเวลาเล่นไม่นานหรอกเล่นสักพักใหญ่ๆแล้วก็ไป นี่ไปไหนกันเนี่ยอ๋อ ว่าไงมีอะไร คุณหมูมีอะไรจ๊ะ ขอข้ามแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลา อะไรอะจะบวกกับฉันเหรอ battle อ๋อ คือ save ได้นะ แล้วก็ ทำไปเล่นไปกด Y นี่เราจะ save ได้ เรา save เลย เรา save ไว้ โอเค ประมาณนี้ผมลองทดสอบเล่นดู เฮ้ย มันเล่นได้นะ เกมมันเพลินนะ แต่คือต้องใช้เวลาในการเล่น สักพักใหญ่ๆแหละคิดว่า โอเคในเกมมันน่ารักดีอะ โจฉันมีมีดนะเนี่ยทำไปเล่นไป นี่ เอา นี่เห็นไหมมันมีมีดด้วยอุ้ย เพลินนะบอกเลยอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้